E F M on T V Weekend.
ไมค์โต้เป็นนักร้องมอ อยู่กินกับแม่วอ ไม่คิดเคลียร์ ก้อยป้องตูน ยุให้อำลาวงการ ลั่นรักอาชีพแสดง เจมส์จิ ปลื้มแฟนคลับส่งไปเกาหลี แน่นสนามบิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่บุ๊กด้วยครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับ EFM on ที วี Weekend ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งทาง Green Channel ครับ
ใช่ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเราทั้งสองคนก็จะอัปเดตเรื่องราวข่าวบันเทิงนะฮะให้ฟังกันนะฮะเพราะเราจะจับประเด็นแต่ละข่าวบันเทิงนี้นะฮะให้รู้กันว่าแต่สัปดาห์เนี่ยจะมีข่าวเรื่องราวอะไรกันบ้างนะฮะอยู่กับผมนะครับบุ๊กโกะธนัชพันธ์บูรณาชีวาวิไลครับ
ครับ ครับ และผมซันเดย์นิธิรุตธีระพัฒนพงศ์ครับ
ใช่ครับสามารถอัปเดตข่าวบันเทิงของเรานะผ่านทางเรื่องราวต่างๆได้ทางสมาร์ทโฟนนะเข้าไปที่ จี เอ็ม เอ็ม Channel แล้ว search คำว่า จี เอ็ม เอ็ม Channel เข้าไปที่นี้นะครับก็จะสามารถ search ได้เลยครับ
ครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี เอฟ เอ็ม ออน ที วี รวมถึง Instagram ครับ อย่าลืมไป Follow อัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันสำหรับเรื่องแรกเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่านะ
ครับ
สำหรับเรื่องราวของคุณไมค์พิรัชต์ที่มีอักษรย่อออกมาว่าเป็นนักร้องมอม้าอยู่กินกับแม่ของนักแสดงวอแหวนอืม
อืม นะฮะ ก็คือคุณแม่ของคุณวิววรรณรสนั่นเองนะครับ วันนี้แล้วก็ให้คุณวิวมาเคลียร์ประเด็นนี้หน่อยนะครับ หลังจากที่แม่มีข่าวแบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
สำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ไม่มีฮะไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมฮะไม่ไม่เกี่ยวแน่นอน
อ๋อ เพราะนักร้องคู่ดูโอชายในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีคนก็เลยมองว่าเป็นเราหรือเปล่า
คือจริงๆข่าวเมาส์ก็คือข่าวเมาส์ฮะผมว่านะฮะคือมันก็พูดนู่นนั่นนี่ได้ตลอดแหละครับ
อืม
เออไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ
อืม
ตกใจอะไรไหมคะไมค์
ครับ
ครับก็นางเอกวอแหวนก็น่าจะมีอยู่แค่คนเดียวที่ผมรู้จักนะฮะก็น่าจะเป็นวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โดยส่วนตัวได้เคยเข้าไปในที่บ้านหรือว่าได้ไปพบปะอะไรคุณพ่อคุณแม่เขาไหมคะ
ไม่ไม่เคยครับผมคือรู้จักแม่วิวอยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกกันก็สนิทกันแต่ว่าไม่เคยไม่เคยไปบ้านวิว
อืม
อาจจะด้วยว่าเราสนิทสนมมาก่อนแบบมาก่อนแบบความสนิทอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเลยทำให้คนมองว่าเป็น
เขาก็คงคุยพูดกันไปเรื่อยครับผมฮะจริงๆผมไม่เคยไปเหยียบบ้านวิวแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน
อืมตอนนี้ยังพูด
เคยเจอกันตามงานมากกว่าครับ
ตอนนี้ก็ยังคุยกับวิวปกติใช่ไหมคะ
คุยกับวิวปกติครับผมฮะนานๆทีคุยกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยมีเวลา
อืมกลัว
แล้วถ้าไป
โอ้ no no <laughs> ไม่ซีเรียสฮะชิลๆอยู่แล้ว
ต้องแบบมีไปเคลียร์กับวิวอะไรไหมครับว่ากลัวว่าข่าวจะใหญ่มากไปกว่านี้ว่าเรื่อง
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ครับว่าผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล็กสำหรับผมนะครับเพราะว่า ก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วข่าวแค่นี้เองเล็กๆ
อืม
อืม
นะฮะสำหรับเรื่องราวนะฮะก็อย่างที่คุณไมค์ได้บอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรรวมถึงอย่างที่บอกว่ามีข่าวว่ามีเรื่องราวว่าไปเอ่ออยู่กินกับคุณแม่ของคุณวิววรรณรสก็
อืม
ไม่ขอตอบอะไรมากมายก็ให้ดูตามข่าวแล้วก็ให้ข่าวไปตามที่อย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะ
อืม เขาเคลียร์นะครับเพราะว่าคุณไมค์กับคุณวิวเขารู้จักกันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาอีกหนึ่งข่าวครับสำหรับข่าวของคุณก้อยรัชวินกับคุณตูนบอดี้สแลมครับพี่บุ๊กหลังจากที่คบกันมาก็ระยะหนึ่งเนาะแล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้เขากำลังจะอำลาวงการเพราะว่าเขามีธุรกิจส่วนตัว
ใช่แล้วนะฮะ ฮะ อือฮึ ใช่นะฮะเรื่องราวก็อย่างที่คนหลายๆคนถามว่าตกลงคุณก้อยรัชวินเนี่ยจะอำลาจากวงการจริงหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไปเจอตัวคุณก้อยและให้คุณก้อยเนี่ยนะฮะสำหรับตอบคำถามเรื่องนี้เองว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากปากคุณก้อยรัชวินกันเลยดีกว่าครับ
อืม ครับ ครับ
ยังค่ะยังไม่เบื่อเลยค่ะนี่เป็นงานที่ก้อยรักที่สุดจะเบื่อได้ยังไงคะจริงๆแล้วทำธุรกิจส่วนตัวก็ว่ามันทำควบคู่ไปได้นะคะกับการทำงานคือเหมือนกับว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักของก้อยมันเป็นอาชีพที่ที่ก้อยรักแต่ว่าในส่วนของธุรกิจเนี่ยมันก็ เหมือนพอเราอายุมันถึงณจุดหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นเป็นการแบบ เหมือนกับเป็นเป็นเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เพิ่มเสริมเข้ามาอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
ไม่ได้เฟดหรือหายไปไหนอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ค่ะพี่ตูนไม่เคยไม่เคยไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยแล้วก็เขาก็ยังอยากให้เราแบบว่าทำตามความฝันของตัวเองอะไรเงี้ยคือเราก็ยังแบบ
แล้วเขา
ยังยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ล่าสุดไงคะไปเชียร์พี่ตูนแข่งไตรกีฬาที่สิงคโปร์ด้วยเป็นไงบ้างคะ
อือฮึ ค่ะ ดีค่ะก็เห็นแบบว่า ทั้งทั้งชาวต่างชาติทั้งแบบว่า คนที่เขามาแข่งกีฬากันทุกคนก็แบบแข็งแรงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเวลาเวลาเห็นเขาทำอะไรอย่างงี้เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดีอะค่ะคือการออกกำลังกายเนี่ยยังไงมันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาไปกันเป็นทีมแบบไตรกีฬามีมีว่ายน้ำมีวิ่งแล้วก็มีปั่นจักรยานอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวคนจะมองว่าเราแบบติดแฟนตามติดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่นะคะก็เราเราไปให้กำลังใจอ่ะเราสนับสนุนให้เขาทำในสิ่งที่ที่เขาอยากทำที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้กำลังใจเขามันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะเขาแบบว่าต้องคอยประคองเราไปเพราะว่าก่อนวิ่งเนี่ยปกติมันต้อง warm ใช่ไหมคะแต่วันวันนั้นที่ไปวิ่งมันเป็น midnight แล้วก็เราก็แบบ วิ่งโดยที่เรายังไม่ได้ warm อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีตะคริวกินอะไรบ้างพี่ตูนก็เลยต้องช่วยประคองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตูนก็เลยไม่ได้วิ่งนำก็เลยต้องประคองเราไป
ต้องวิ่ง <laughs> ก็พาก็พากันวิ่งไปด้วยกันก็บอกว่าอ่านั้นเดี๋ยววันนี้วิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมกันละกัน
อืม
อ่ะนะฮะเรื่องราวก็เป็นอย่างที่คุณก้อยรัชวินให้ข่าวสัมภาษณ์ไปนะฮะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคู่รักกันนะฮะก็มาเป็นระยะหนึ่งแล้วสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ต้องรอติดตามในอนาคตว่าจะจบลงแบบไหนจะออกจากวงการหรือเปล่าหรือจะยังทำงานในวงการบันเทิงนะฮะซันเดย์ครับ
ครับ อืม ครับ อืมนะฮะก็น่าจะยังทำอยู่แหละเนาะ
ฮะ
อืมนะครับไปอีกหนึ่งข่าวครับอันนี้อีกหนึ่งคู่ละกันนะฮะหลังจากที่คุณคิมเบอรี่เลิกลากับคุณเจษไป
อ่ะ ใช่ฮะ
หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับก็เชียร์ให้ปิ๊งกับคุณหมากนอกจอ
ใช่นะสำหรับเรื่องราวที่บอกเลยนะฮะว่าเมื่อทั้งสองคนนะฮะต่างฝ่ายต่างโสดนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะชงให้แต่ละคนเนี่ยคู่กันด้วย
อืม ครับ อืม
แต่สำหรับเรื่องพัฒนาการนะฮะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตาม ดูเรื่องราวเรื่องนี้จากทั้งสองคนเลยทั้งคุณคิมและคุณหมากว่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับ
ครับ
ไปติดตามได้เลยฮะ
ก็แล้วแต่คนจะคิดครับผมก็เราส่วนเราสองคนก็คืองานก็คืองานทำงาน
เออ
ตอนที่ผู้จัดการบอกนี่อึ้งทึ่งเสียวเลยไหม
ค่ะ ไม่หรอกแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละ
ไม่หรอกครับก็ ใช่ใช่ก็เขาก็คงบอกว่า คงเจอพี่ๆเยอะเนาะ <laughs> โอเค
แต่ผู้ใหญ่
ล่ะ
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีการเตือนเรามาเป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับอ่าฮะ
ไม่ค่ะงานก็คือส่วนงานแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจกันอยู่แล้วแหละ
อืมคิดว่าเรา
อันนี้แล้วหลาย ๆ คนก็มองว่าเราอาจจะคบกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อะค่ะก็เป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งนานแล้ว
เออใช่
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงอะค่ะก็โอเคอะค่ะก็ตามสภาพค่ะ
พูดอะไรให้ให้ไม่ตอกย้ำความรู้สึกกันดีกว่าใช่ไหมก็เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนไปคุยนู่นคุยนี่ดีกว่า
เอาแล้วนอกจากออกงานแล้วควงไปไหนอีกไหมคะนอกรอบ
ควงไปไหนมาไม่มี
ไม่มีมีแต่แบบในในกลุ่มล่มอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบนัดเจอกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่าใช่ถ้า ถ้าไปก็ไปเป็นกรุ๊ปนะครับ
เหมือนตอนนี้มีทั้งคนจับตามองแล้วก็คนลุ้นให้เราคบกันอะไรเงี้ยเราก็จะหวั่นไหวกับกระแสพวกนี้ไหมคะ
บางคนเขาหวั่นไหวนะ
<laughs> เรื่องแบบนี้เรื่อง
หวั่นไหวกับอะไรอะ
หวั่นไหวกับกระแสที่คบกัน
แบบนี้เรื่องแบบนี้มันก็ เรื่องแบบนี้มันก็ เป็นเรื่องอนาคตนะตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
คิมล่ะคะ
คิมหวั่นไหวไหมจ๊ะ
ค่ะ
จะหวั่นไหวกับกระแสที่คนคบกันอะไรอย่างเงี้ยคนเขาเชียร์เรา
ยังยังเอาทีละเรื่องก่อนดีกว่านะคะ <laughs> ไม่ค่ะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยค่ะคือถ้าสมมติว่าเราเรายุติความสัมพันธ์กันคิมก็จะบอกความจริงอือหือแล้วมันก็มันก็หยุดแล้ว
ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้านะฮะยังเป็นพี่กับน้องอยู่ ส่วนว่าโอกาสหน้าจะมีความสัมพันธ์คืบหน้าขนาดไหนนะครับซันเดย์ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องรอติดตามอย่างที่บอกว่าทีมงานข่าวบันเทิงของเราก็จะนำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันแล้วก็ให้ได้รู้กันว่าตกลงจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ครับแฟนคลับก็อ่ะเอาใจรุ้นเอาใจเชียร์ไปก่อนตอนนี้ก็ติดตามผลงานไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักเบรกกันแป๊บนึงครับเบรกหน้ากลับมาอัปเดตกับข่าวบันเทิงกันต่อกับ
ฮะ
EFM on ที วี Weekend ครับ
สักครู่เดียวครับ
E F M on T V Weekend. E F M on T V Weekend.
เอาละครับยังกลับมาติดตามรายการของเรากันต่อนะสำหรับ EFM on ที
ครับ
วี Weekend นะครับสำหรับสัปดาห์นี้และเบรกนี้เรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันกับ Dutch Mill Smoothie ครับ
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากสุขภาพดีแล้วก็ดูชิค in trend ครับง่ายๆครับเมื่อดื่ม Dutch Mill Smoothie โยเกิร์ตพร้อมดื่มสูตรใหม่เพิ่มเนื้อโยเกิร์ตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยนุ่มคลายหิวครับ
ครับสำหรับ Dutch Mill Smoothie ยังมีกิจกรรมดีๆที่จะทำให้คุณผู้ชมของเราดูดียิ่งขึ้นนะฮะกับกิจกรรม
ครับ
Dutch Mill Smoothie รุ้นฟรีกระเป๋าแบรนด์เนมทุกวันนะครับมีกิจกรรมต่างๆง่ายๆมากมายเพียงแค่ซื้อ Dutch Mill Smoothie แบบขวดหรือแบบกล่องรสใดขนาดใดก็ได้ครับ Sunday
ครับผมพิมพ์ เอส เอ็ม ครับนำด้วยรหัสสิบหลักครับข้างขวดหรือว่าบนกล่องครับและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ครับ สี่ห หกสี่สองสองสามสาม ครับ หรือว่าผ่านทาง facebook dot dutchmillsmoothie ก็ได้ครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมก็สามารถลุ้นรับบัตรกำนัลนะฮะช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมฟรีตามใจคุณผู้ชม มูลค่า สี่หมื่น บาทถึง สามสิบ รางวัลครับ
ประกาศผลผู้โชคดีนะครับ ทุกวัน หกโมงเย็นนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส และ Facebook dot dustmillsmoothie ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะฮะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ facebook dot dustmillsmoothie นะฮะ
ครับอ่ะก็รีบกันแล้วกันนะครับ ช้าหมดอดนะฮะอ่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับ เบรกนี้ครับ พูดถึงซุปตาสายฟ้าแลบ
อย่างคุณเจมส์จิรายุนะฮะอย่างที่บอกว่าจะต้องไปเอ่อทำหน้าที่ปฏิบัติการเรียนนะฮะทั้งเต้นแล้วก็ร้องนะฮะที่ประเทศเกาหลีใต้
ก็คือ ถูกต้อง อืม
ก็มีแฟนคลับไปส่งเยอะมากนะฮะกว่า
ใช่
ห้าร้อย คนเลยก็ทำเอานะฮะหนุ่มเจมส์จินะครับถึงกับร้องห่มร้องไห้ดีใจ แฟนคลับร้องห่มร้องไห้อย่างที่บอกว่าหายไปตั้ง
หลาย
หลายอาทิตย์
เดือนครึ่งเดือนครึ่ง
แต่ก่อนจะไปนี้นะฮะก็มีข่าวว่ากินผู้ชายในห้องน้ำอ้าวยังไงนะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามจากเจมส์จิดีกว่านะครับ
ไปครับไปพรุ่งนี้ครับไปพรุ่งนี้ตอนค่ำๆอะครับใช่ครับวันทุ่มห้าทุ่มจริง
เตรียมตัว
ๆก็ยังไม่ได้แพ็คของเลยครับ <laughs> ว่าว่าว่าจะกลับมาแพ็คเย็นนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าอ่าคือเราไม่สามารถแบบติดต่อใครได้อยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำเอ่อมีโอกาสฝึกแล้วก็ทักษะอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
เตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็น่าเอ่อมีเรื่องแค่ภาษาอย่างเดียวครับภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วก็ไปเอาไปเอาแบบว่าเอาใจไปแล้วก็ไปทำที่นู่นอย่างเดียวเลย เอ่อ plan หลักๆ จริงๆ แล้วก็อยากจะเอ่อไปฝึกทักษะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องการร้องการเต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วย กลับมาอาจจะว่าเห็นเห็นแก้มแก้มป่องๆเลยออกไปก็ได้นะ
ไปนานแค่ไหนคะน้องเจมส์
อ่าไป หก อาทิตย์ครับ
เหมือนเจมส์กำลังฮอตมากๆเลยเนี่ยไปหกอาทิตย์หายไปเลยอะกลัวไหมแบบกระแสเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็พออ่าอยู่ตอนนั้นที่ผมอยู่ที่เกาหลีเนาะก็ยังมีละครด้วยทองเนื้อเก้าที่ตอนท้ายๆที่ผมกำลังจะออกด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของรักสุดฤทธิ์ที่เปิดกลางๆเดือนพฤศจิกาด้วยก็จะให้หายคิดถึงกันแหละ ก็มีพงมีเพลงอะไรก็ต้องดูกันบ้างนะ อย่าทิ้งผมไปนะ
แอบไปกินทุเรียนในห้องน้
ยังไง
บอกว่าแอบเออ
เหมือนเราบอกว่าแท็บเลย
แท็บหลุด
ไม้ตายแล้ว ไม่
แจ้งหน่อยค่ะยังไง
ครับก็คงไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าผมก็นะ ก็เป็นผู้ชายแหละก็เป็นผู้ชาย
ออกมาได้ยังไงคะเจมส์
ก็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 คงจะไม่ทราบเหมือนกันครับก็ก็ก็แล้วก็แล้วแต่คนที่จะคิดหรือว่าคนที่จะมองครับ ก็ก็ไม่ได้งงหรอกครับ เพราะว่ามันก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ครับก็ก็
เข้าใจผิดนะ
โอ้ยแฟนคลับรู้อยู่แล้วครับว่าผมอะเป็นตุ๊ดแน่นอนเอ้ยไม่ไม่ใช่เป็นผู้ชายแน่นอนอยู่แล้ว ก็คือไม่ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ
เหมือนกับว่าตอนนี้เจมส์ก็มีข่าวแบบเหมือนเสียขึ้นแล้วก็แบบเปลี่ยนแนวบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
รื่องพ ก็ก็คงไม่รู้สึกหรอกครับ เพราะว่าผมก็แล้วผมว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องที่ไม่จริงเนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าใช้วิจารณญาณในการแบบว่ารับชมรับฟังข่าวด้วย
อ่ะก็อย่างที่คุณเจมส์จิรายุได้ชี้แจงเอาไว้แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆก็ข่าวก็คือข่าว
อืม ครับ ก็อัปเดตไปเรียบร้อยนะครับ
นะฮะ
แต่แฟนคลับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ ไปอยู่ที่เกาหลีเดือนครึ่ง แล้วก็ติดตามผลงานแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละครรักสุดฤทธิ์หรือว่าภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์นั่นเองนะฮะ
รวมถึงละครนะฮะตอนเย็นทุกวันจันทร์อังคารเรื่องเอ่อทองเหนือเกล้าด้วยนะก็คุณเจมส์จิรายุก็จะแสดงเป็นบทของวันเฉลิมด้วยนะครับ
อืมครับ อืม
อ่ะอีกหนึ่งข่าวนะครับก็ยังเกี่ยวข้องกับคุณเจมส์จิรายุอยู่นั่นก็คือการจะไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ที่ประเทศเกาหลีหกสัปดาห์หรือประมาณเดือนครึ่งนะฮะก็มีแฟนคลับไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิจำนวนมากเลยนะฮะความตื้นตันและความดีใจจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูภาพความประทับใจที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะครับ
ครับ อืม นี่นะฮะ ครับ ครับ
ดีใจครับ คือไม่คิดว่าจะมีคนมารอเยอะขนาดนี้วันนี้แล้วก็โหยตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นมากๆเลย
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับที่ที่มามารอส่งกันวันนี้แล้วก็หกอาทิตย์ที่เราต้องจากกัน ผมก็ยังมีอะไรในเมืองไทยก็ฝากกันติดตามอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ผมรับรองว่าผมจะคิดถึงทุกคนในที่นี้แบบเสมอตลอดเวลาครับ แล้วผมจะส่งข่าวกลับมาเรื่อยๆนะครับ
มีช่องทางให้ได้ติดต่อไหม
ไปครั้งนี้พี่ปิ๊กจะอยู่กับเราตลอดไหมครับ
ครับ
พี่ปิ๊กจะอยู่กับเราตลอดไหมครับ
ผมอยู่ในค่ายครับไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมาครับ จะมีโอกาสออกมาในช่วงหลังๆที่เริ่มทำงานอะไรเงี้ยครับนอกนั้นก็ไม่ได้เจอพี่ปิ๊กเลยครับ ก็อยู่อยู่ในค่ายอย่างเดียว
จะมีช่องทางติดต่อให้กับแฟนๆไหมฮะระหว่างนี้
ต้องรอดูกันนะว่ามีอะไรติดต่อได้บ้างครับ แต่ว่าติดต่อแน่นอนครับ
ที่นั่นจะไปทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็หลักๆก็ไปฝึกทักษะครับ ไปเรียนร้องเรียนเต้นแล้วก็ไปออกกำลังกายครับ แล้วก็ไป firm ตัวเองให้ดี
ภารกิจคร่าวๆที่จะไปอยู่ที่นู่นมีอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็จะมีนี่แหละครับ ก็มีตารางเรียนออกมา ก็มีทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็เป็นสัปดาห์หนึงก็แบ่งๆกันไปว่าวันหนึ่งจะทำอะไรบ้างอะไรบ้างครับ
ภาษาเกาหลีได้ยัง
ภาษาเกาหลีพร้อมยัง
เกาหลีได้ยังคะ
เดี๋ยวเราไปเอาที่นู่นมาแล้วกัน
แล้วได้ซ้อมอะไรไปบ้างปะ
<laughs> ยังเลยอ่ะ ก็
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อเช้าอันยองอ่ะ
ซ้อมแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวใช่
เมื่อเช้าขอสักเกาหลีสักนิด
จริงเหรอ 안녕하세요 เจมส์ฮิมิดะ
เน่
ทางคุณพ่อคุณแม่เราล่ะครับปกติทราบว่าไม่ค่อยได้ห่างบ้านเลย
ใช่ครับแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ที่ห่างจากแม่นานๆด้วยแล้วก็ คิดถึงครับคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย วันนี้คุณพ่อแม่ก็มาส่งด้วยครับ
มีอะไรเอาไปแก้คิดถึงเวลาอยู่ที่เกาหลีบ้างไหมคะ
โอ้ยแล้วก็มีแบบว่าเสื้อผ้าแฟนคลับด้วย <laughs> แล้วก็มีหลายๆอย่างครับ แล้วก็เก็บแบบว่าภาพทุกความทรงจำที่นี่ไปนะครับ ก็เวลาที่ท้อที่เหนื่อยก็ผมว่าทุกๆคนที่นี่แหละครับ ที่เป็นคนที่ให้กำลังใจผมเสมอ
อืมนะฮะ
นะฮะก็มีความความประทับใจนะสำหรับคุณเจมส์จิแล้วก็แฟนคลับนะฮะก็อย่างที่บอกก็ขอให้ไปเรียนตั้งใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นที่ประเทศเกาหลีนะฮะกลับมาก็จะได้ทำให้คนไทยเนี่ยมีความสุขนะครับ
ครับ อืม ครับผมก็เรียกว่าไปฝึกฝนนะฮะ และเดี๋ยวกำหนดการนะครับ คุณเจมส์จิรายุจะกลับมาถึงเมืองไทยนะครับ วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วเขาก็จะมีการจัดงานแฟนมิทติ้งด้วยนะฮะ ซึ่งในงานครับก็จะมีเอ่อการประมูลรูปครับพี่บุ๊กรูปเป็นรูปถ่ายของเขาเองนี่แหละฮะจากแฟนคลับนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งรายได้ก็น่าจะไปทำบุญ ซึ่งจำนวนรูปเนี่ยก็คือ แปดพันหกร้อย รูปนั่นเอง
ใช่นะฮะแล้วก็จะมีงานเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะ
อืม
เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอเจมส์จิกลับมาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าเวลาของเราหมดแล้วนะครับ
อ่าครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเราทั้งสองคนได้ใหม่บุ๊คโกะแล้วก็ซันเดย์ใน EFM on ที วี Weekend นะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องลาตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ